ค่าไฟเกินกำหนดแล้วจ่ายที่ไหนได้บ้างนะวันนี้มาบอกนะอันนี้คือข้อมูลจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผมหรือ PEA นะครับผมเขาก็ได้มีการเพิ่มการจ่ายค่าบิลนะฮะในส่วนของค่าไฟฟ้าที่เกินกำหนดแล้วนะจ่ายได้ 24 ชั่วโมงเลยนะผ่านช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นแอป pea smart plus Application นะฮะเป็นของการไฟฟ้านะครับผมสองก็คือ Mobile Application ของธนาคารต่างๆ หรือว่าตัวแทนจุดบริการต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะครับผมหรือว่า Big C อย่างนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้คือตัวแทนนะฮะอย่างเช่นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคืออะไรก็ตามที่ออนไลน์นะครับเดี๋ยวนี้เขาจะมาผูกกับการไฟฟ้าหมดแล้วนะก็คือเราสามารถที่จะชำระผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าผ่านธนาคาร ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าผ่านช่องทางอื่นๆได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการยอดให้มีการใช้จ่ายผ่านทางเขาเนาะ
ทางตัวแทนอาจเก็บค่าบริการเพิ่มเติม
ดังนั้นเราสามารถจ่ายผ่านทางออนไลน์ได้หมดเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลนะฮะเดี๋ยวนี้มันง่ายสะดวกนะฮะไม่ต้องลำบากไปจ่ายที่การไฟฟ้าอีกแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาลิด้วยนะครับผมวันนี้มาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับจบครับผม